ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดผู้ติดตามหน้าโปรไฟล์อ่า TikTok ของเราเนาะก็เดี๋ยวขั้นตอนและวิธีการจะเป็นไงนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยขั้นตอนแรกนะครับเรามาที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม Social นะครับผมเดี๋ยวลิงก์ผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วเนาะหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้ได้เลยนะครับ ใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วนะครับก็สามารถมาลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้ได้เลยส่วนคนที่เห็นเว็บไซต์นี้ครั้งแรกนะครับหรือเพิ่งเข้ามาสัมผัสเว็บไซต์นี้เป็นครั้งแรกก็สามารถสมัครใช้งานตามผมได้เลยนะครับ อ่ะเข้ามาหน้าต่างการสมัครใช้งานนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะก็ให้เรามากรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยนะครับก็จะกรอกผู้ใช้กรอกอีเมลแล้วก็ตั้งรหัสของคุณได้เลยเนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับติ๊กฉันไม่ให้โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้ได้เลยแล้วก็สมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนคนที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมาให้มันยุ่งยากนะครับก็สามารถล็อกอินผ่าน Google ด้านล่างตรงนี้ได้เลย ส่วนผมก็เคยสมัครการใช้งานไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตลงชื่อเข้าใช้เลยก็แล้วกันเนาะ อ่ะเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ทางเว็บไซต์ก็จะมีแพลตฟอร์มมากมายให้ได้เลือกใช้ตรงนี้เลยเลยนะครับหลักๆนะครับก็จะมีทั้ง Facebook Instagram YouTube TikTok นะครับเดี๋ยวนี้เราจะมาใช้ในด้านของ TikTok ก็แล้วกัน แล้วก็หมวดหมู่ตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าไปตรงนี้ได้เลยเนาะอ่ะเดี๋ยวผมก็จะเลือกเป็นเพิ่มผู้ติดตามราคาถูกตรงนี้ก็แล้วกันส่วนบริการนี้นะครับให้เรามาหาบริการของเว็บไซต์ได้เลยทางเว็บไซต์ก็จะมีหลากหลายบริการให้เลือกมากมายเลยนะครับก็หาบริการที่เพื่อนๆต้องการได้เลยเนาะเดี๋ยวผมก็จะเลือกเป็นบริการตัวที่สองก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้มาวางใส่ได้เลยประมาณนี้นะครับส่วนจำนวนตรงนี้นะครับก็จะเป็นจำนวนยอดผู้ติดตามของเรานะครับก็สามารถดูขั้นต่ำขั้นสูงด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะแล้วผมก็จะระบุไปสักหนึ่งร้อยก็แล้วกันนะครับ อ่ะเว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถมาตรวจสอบกันด้านล่างตรงนี้ได้เลยอ่ะถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วเดี๋ยวผมก็จะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกันนะครับ อ่ะได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับผมเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็จะขึ้นเป็นสีเขียวๆประมาณนี้เลยต่อมานะครับให้เราคลิกที่นี่ไปดูสถานะการทำงานของออเดอร์ของคุณนี้ได้เลยนะครับ อ่ะเราก็จะเด้งมาหน้าปลอดการซื้อคุณแล้วนะครับผมก็สามารถดูออเดอร์ใหม่คุณได้เลยเนาะตรงนี้นะครับก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเราแล้วก็มีลิงก์ที่เพิ่งแนบไปด้วยนะครับผมก็สามารถมาตรวจสอบกันได้เลยก็ระหว่างระบบเราดำเนินการอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการเติมเงินให้เราไปที่เมนูเติมเงินด้านซ้ายมือตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ะเข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะขึ้นเป็นประมาณนี้เลยนะครับทางเว็บไซต์ก็จะมีอยู่สามช่องทางในการชำระเลยนะครับหลักๆนะครับก็จะมีทางพร้อมเพย์ True Money Wallet แล้วก็คริปโตเคอเรนซีเข้ามาใช้งานทุกครั้งก็อย่าลืมนะครับเข้ามาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับอ่ะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะครับมียอดใช้งานสะสมห้าร้อยบาทขึ้นไปนะครับก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีเลยนะครับก็สามารถเข้ามารับชมกันได้เลยนะครับทางเว็บไซต์ก็จะมีมากกว่าสามร้อยกว่าเรื่องเลยนะครับมีทางภาคไทยซับไทยเนาะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยต่อมานะครับเราไปที่บริการทั้งหมดตรงนี้ได้เลยนะครับ บริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรตามชื่อเลยเนาะเว็บไซต์ก็จะรวบรวมบริการต่างๆไว้ในหน้านี้หน้าเดียวแล้วนะครับผมก็สามารถมาหาดูบริการของเว็บไซต์ได้เลยส่วนบริการต่างๆของเว็บไซต์นะครับก็จะมีคำอธิบายด้านหลังให้กดเข้ามาอ่านกันด้วยนะครับผมก็อย่าลืมนะครับกดเข้ามาอ่านกดกดสั่งซื้อได้เลยอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ อ่าถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ติดปัญหาต่างๆนะครับอ่าอยากจะติดต่อหรือสอบถามแอดมินก็สามารถไปที่เมนูติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลย อ่ะเข้ามาหน้าต่างติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ทางเว็บไซต์ก็จะมีช่องทางไลน์ไลน์แอดตรงนี้ไปคุยกับแอดมินได้เลยเนาะ แอดมินก็พร้อมตอบกลับหรือ support ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ หรือไม่ก็กดตรงนี้เพื่อสแกน คิว อาร์ Code ผ่านไลน์ตรงนี้ได้เลยเนาะ อ่ะต่อมานะครับให้เราไปดูตัวช่วยเหลือด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะมีหมวดหมู่แจ้งปัญหาแล้วให้เราใส่เลขออเดอร์ของคุณ ใครที่มีข้อความเพิ่มเติมก็สามารถใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมข้อความตรงนี้ได้เลยเนาะ ส่วนคนที่มีรูปภาพหรือหลักฐานต่างๆนะครับ หรือจะแนบสลิปก็สามารถ attach ไฟล์ตรงนี้ขึ้นมาแล้วกดส่งตัวด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะ อ่ะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ เพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปดูอ่าผู้ติดตามของเราดีกว่านะครับ ว่าตอนนี้ขึ้นมาครบตามจำนวนไปที่เรียบร้อยแล้วหรือยัง อ่ะตอนนี้ผู้ติดตามของเราก็มีอยู่แค่สิบคนเองนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาต reset ไปครั้งหนึ่งเลยก็แล้วกันเนาะ อ่ะหลังจากที่ reset ไปแล้วนะครับ ตอนนี้เว็บไซต์ก็ทำรายการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นอะไรที่รวดเร็วมากเลยเนาะ ตอนนี้ผู้ติดตามของเราขึ้นมาครบตามจำนวนที่เลือกไว้ในเว็บไซต์แล้วนะครับ ก็คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เลย ส่วนคนที่สนใจนะครับ อยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถกลับไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยเนาะ หลังจากนั้นให้เราไปที่เมนูแนะนำเพื่อนด้านซ้ายมือตรงนี้ได้เลย อ่ะเข้ามาหน้าต่างแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ผมก็ให้เรามากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับ ส่งลิงก์ตรงนี้ให้นะครับให้เพื่อนๆของคุณหรือคนที่รู้จักได้เลย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆของคุณนะครับเติมขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทตรงนี้นะครับคุณก็จะได้อัตราคอมมิชชั่นหนึ่งเปอร์เซ็นต์เลยเนาะเดี๋ยวลิงก์ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้ได้เลย ถ้าคลิปนี้ผมพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ